Y'all wanna go big? Then say that. Ho! Yeah, boy.
สวัสดีครับ อยู่กับผม NatKhammin Gaming ครับ กับเกม WWE Undefeated นะครับผมก็รีบทำคลิปไว้ก่อนนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวคืนวันนี้นะฮะ ถ้าลงคลิปไปนะครับผมก็จะหมดแล้วนะสำหรับ The Ultimate Warrior นะครับ ขาย 3 วันเท่านั้นนะฮะ ก็วันนี้จะมาเกรียนแรงกันสักหน่อยนะฮะ อันนี้ครับของผมนะ กดผิดนี่ The Ultimate Warrior ครับ ขาย 12.99 ดอลนะฮะ โอ้โห ใครมีตังก็รีบซื้อกันนะฮะ มีเวลาขาย 3 วันเท่านั้น ถึงคืนวันจันทร์นี้เท่านั้นนะครับผม มาเกรียนแรงครับกับ Big E นะฮะ นี่ เพราะอันนี้จะไม่ถือว่าเป็นอัปเดต patch ใหม่นะ เพราะว่าเหมือนกับแบบว่าเอาเหมือนพยายามแบบยัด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 ตัวเข้ามาเฉยๆนะฮะ ไม่มีการอัปเดต patch ใหม่ๆ ดังนั้นคือก็ยังถือว่าเป็น patch เดิมอยู่นะครับผมนะเราพูดวนนี่คือ Big E นะฮะ WWE Champion คนปัจจุบันนั่นเองนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ใช้ Special Move นะครับ แล้วก็ใส่ท่าแล้วก็ตันสำเร็จนะครับผมทำให้คู่ต่อสู้นั้นไฮหรือ High Region เนี่ยจะลบไป 30%นะครับ ใน 15 วินาทีเท่ากับว่าวันนี้เราจะมาเกรียนกันตรงที่ว่าจะไม่ให้คู่ต่อสู้ใช้ท่าไม้ตายนะครับ โจมตีเรานั่นเองนะฮะ ก็ใช้ท่าได้ปกตินะฮะ แต่ท่าไม้ตายจะไม่ให้ใช้นะครับผม E-Train ครับ Clothesline แล้วก็ Body Splash นะครับผม เสร็จแล้วก็ลุกมา New Day New Day นะฮะ ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็จะมีในส่วนของ Triple Back Breaker นะครับ ก็คือหักหลัง 3 ทีนั่นเองนะฮะ Back Breaker นะฮะ แล้วก็จะสายสะโพกโยกย้ายนะครับผมเพื่อให้ complete นะ และสามารถที่จะให้คู่ต่อสู้นั้นไม่ไอเรื่องของไฮเนี่ยลดลงนะครับผม <coughs> ท่าไม้ตายหลักฮะ Big Ending นะครับ ใส่สะโพกโยกย้ายหนึ่งทีแล้วก็ Big Ending นะฮะ ประมาณนี้นะครับผม ถ้าดูคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของเรา NatKhammin Gaming กันด้วยนะครับผมไปเดี๋ยวไปดูกันในเกมดีกว่านะครับผมว่าจะเป็นอย่างไร Let's go
Title from around his waist. He is our new champion.
Big E laid out the warning.
เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา NatKhammin Gaming อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ เพื่อที่ไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ มาครับ แมตช์แรกเจอกับ The Almighty Bobby Lashley นะฮะ นี่ มาครับเราเล่นเป็น Big E นั่นเองนะฮะ นี่ถือว่าเจอกันเพราะว่า Bobby Lashley นี่คือ ทำให้ Big E เนี่ยได้แชมป์โลกครั้งแรกนะครับผม มาใส่ Atomic Drop ก่อนเลยฮะ The Pro One ฮะ Bobby Lashley มาใส่ วิจะ Triple Backbreaker เจอต่อยฮะเหวียงมาแล้วใส่เป็น Ground Smash แม่กดเคาน์เตอร์ไม่ทัน โอ้ มือลั่นมาจับเหวียงครับ ใส่ Atomic Drop อีกทีนึง โจ๊ะเขาให้ฮะแม่ มา The Almighty ฮะ อันนี้ผมยังสุ่มไม่ได้นะ The Almighty นะฮะ มาโดนต่อยเตะฮะ Ground Kick Stomp ฮะ แล้วเคาน์เตอร์สวนได้ มาจับเหวียงก่อนครับ ใส่ Triple Backbreaker โจ๊ะ one two three นี่เต้นยั่วหนึ่งทีฮะแม่ เนี่ยครับ จะสังเกตว่าเมื่อกี้ Bobby Lashley ได้ท่าไม้ตายแล้วนะ แต่เราใช้ เอ้า แล้วกดวืดปะโถ โดนโยโกสุกะคัตเตอร์ครับ ป้าบก็ให้ โอ้โห แล้ว Ground Smash โอ้โห เคาน์เตอร์สวนได้ทันฮะ อ๋อจะ Ground Kick ฮะ ไม่โดน แล้ว Clothesline ครับ ใส่ E-Train ป้าบ แปะ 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 นะ จะเป็นไอ้นี่นะฮะ แล้วโดน Dominator ครับป้าบ หรือว่าเรียกว่า Reverse Choke Slam นะฮะ แต่ถ้าไม่คือถ้าเป็น อะไรนะ Bobby Lashley นี่จะเรียกเป็น The Dominator นะฮะ แล้ว Triple Backbreaker ฮะ ติดกำแพง โอ้โห นี่ฮะ เราจะเกรียนแรงตรงที่ไม่ให้ Bobby Lashley ได้ท่าไม้ตายนะฮะ แล้วใส่ Big Ending ครับป้าบเขาให้ และเหยียบปิดท้ายฮะ นวดหลังสักหนึ่งทีนะฮะ กลัวเมื่อย จับกดเลย เอาชนะไปได้ฮะ ตานี้ โอ้โห ชนะหวานกรอบฮะ มาใส่สะโพกโยกย้ายหนึ่งทีฮะ ชนะและตานี้ เอ้า มือลั่นปะโถ <laughs> มาเปิดกล่องแล้วกันถ้าอย่างนั้นนะ เปิดกล่องก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปดูคู่ต่อไปนะครับ แมตช์ต่อไปในคลิปนี้กันนะฮะ นี่ อันนี้เล่นแรง เล่น quest ครบนะฮะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นกล่องที่ กล่องฟรีๆนะครับผม โอ้ ได้เจฟกับโอติสนะฮะ ปะเดี๋ยวไปดูคู่ต่อไปในคลิปนี้กันดีกว่านะครับผมปะ let's go แมตช์ที่ 2 ครับ มาครับออกมาก่อนเลย Big E นะฮะ ก็ถือว่าเป็นศิลปินเดี่ยวโอ้เจอกับ Macho Man Randy Savage ตัวนี้จะเกรียนให้เขาไม่ได้ใช้ท่านี้ค่อนข้างยากหน่อยนะฮะ เพราะว่า Macho Man มันได้ท่าเร็วนะฮะ แต่เคาน์เตอร์สวนจับ Atomic Drop ฮะ มา แล้วยังไง อุ้ย โดน Running Bionic Elbow ครับ ป้าบเขาให้ แล้วทิ้งศอก อุ้ย หลบมาก่อน ต่อย ต่อย ต่อยฮะ มา จับเวียง
Off. What's coming?
แล้วใส่ Atomic Drop ป้าบเขาให้ฮะ เหยียบก่อน เอ้า โอ้โห กดไม่ทัน แล้วโดน Running Bionic Elbow อีกแล้ว มา ยังไงจับเป็น German Suplex ฮะ แล้วใส่ท่าเลย โอ้ กลัวไม่ได้ใช้ท่าฮะ ต้องรีบใส่ก่อน มา Flying Elbow Drop ป้าบ ป้าบ ป้าบเขาให้ฮะ แม่ มา ยืนรอนี่คืออะไรฮะ ต่อยเหรอ อุ๊ย มา จับ โอ้โห โจ๊ะเขาให้ฮะ Brainbuster Suplex ฮะ มา เหยียบสักหนึ่งที เหยียบ ย้ำ ซ้ำเติมฮะ มา ใช้ท่าครับ Big Ending มา Macho Man หรอ ป้าบ ป้าบ ป้าบฮะ โอ้โห จับกดครับ ได้แค่สอง
Says he's not dead.
หนีมาก่อน เพราะว่า อุ๊ย แล้วโดนเคาน์เตอร์สวนได้อยู่ โอ้โห แต่ว่า stamina ไม่พอฮะ แล้วโดนฮะ จับ grapple แพ้โดน DDT ฮะ แม่ จับกดครับ Macho Man ได้แค่สอง แล้ว อุ๊ย จะใส่เป็น double hand axe ฮะ โดน backbreaker 3ทีครับ ป้าบเขาให้ มา Macho Man เมื่อกี้จะได้ท่าฮะ โดนเบรกไว้ก่อนฮะ แล้วมายังไง อุ๊ย จับวืด มา แล้ว อุ๊ย โดน DDT ฮะ โป๊ะเขาให้ โอ้โห ตอนนี้เรายังแบบกังวลอยู่นะว่า อุ๊ย clothesline ว่าวแล้วโดนอีกแล้ว DDT มา Macho Man บอกเมื่อกี้ไม่ได้ใส่ฮะ คราวนี้ได้ใส่บ้างแล้ว Flying Elbow Drop รอบที่2ป้าบ ป้าบ ป้าบฮะ คือ2ตัวนี้มันจะขัดกันนะ ตรงที่ตัวหนึ่งมันจะได้ท่าที่ค่อนข้างไวนะ ส่วน Big E นี่จะทำให้คู่ต่อสู้นะไม่ได้ท่านะครับผม แต่จังหวะนี้ โอ้โห เคาน์เตอร์ไม่มีเลยฮะ มา อุ๊ย ยังไง หนีมาก่อน หนี แล้วโดนต่อย แล้วจับ DDT เอ้ย German Suplex อีกอะ แล้วก็ทิ้งศอก ป้าบ แพ้เลย <laughs> ไม่ทันใช้ท่าเลยฮะ แพ้ซะแล้ว โอ้โห ก็ แพ้ตำนานตามคาดฮะแหม่ เดี๋ยวไปดูคู่ต่อสู้คนสุดท้ายในคลิปนี้กันดีกว่าครับไป let's go ฮะ แมตช์สุดท้ายในคลิปนี้ครับ ออกมาเป็นคนแรกฮะ WWE Champion คนปัจจุบัน Big E เจอกับ Kofi Kingston ฮะ เพื่อนรัก แม่ ว่าไงโคฟี่เพื่อนรัก โดนเคาน์เตอร์ก่อนเลย superkick ไปฮะ ทิ้งศอกเหรอ โดนเคาน์เตอร์สวนฮะ จับเหวียงมาก่อน มาต้องใส่ท่ายากฮะ Atomic Drop นั่นเอง จุงไข่สักหนึ่งทีฮะ นี่ก็คู่หูคู่ฮานะฮะ ใน New Day นะฮะ ก่อนที่ อุ้ย โดน superkick ฮะ Kofi Kingston กับ Xavier Woods นะฮะ ต้องเรียกเป็น King Wood นะ King Wood กับอาร์เธอร์โคฟี่นะฮะแหม่ เคาน์เตอร์ฮะ เพราะว่า คือโดนแยกนะ โดนแยกกลุ่มออกมา คือ WWE จะเอา Big E เป็น star เดี่ยวนะครับผม ขณะที่จะเอาเป็นโคฟี่กับซาเวียวูดนี่เป็นคู่ tag team New Day เหมือนเดิมนะครับผม มาแล้ว clothesline ครับ ใส่ E-Train ป้าบเขาให้ แปะ แปะ แปะฮะ แล้วใส่ท่าเลย โจ๊ะว้าว <laughs> โอ้โห ใส่ท่าว่าวไปหนึ่งดอกฮะ มา ไม่เป็นไรแก้เขินฮะ จับ เป็น brainbuster suplex ฮะ เหยียบสักหนึ่งที จับกดฮะ Big E ได้แค่สอง มา แล้วโดน S ไอ German suplex ฮะ แล้ว Boom Drop ป้าบเขาให้ แล้วใส่ Triple Paradise โจะ โจะเขาให้ โอ้โห เรียบร้อย เราอุตส่าห์จะเกรียนแรงนะฮะ ไม่ให้ใช้ท่าไม่ตายได้ แต่ว่าไม่เป็นไรฮะ มา ยังเสมอกันอยู่1-1 pin ฮะ ในช่วงนี้ มาจะ superkick หรอ อุ้ย ระยะไม่ถึง มา ยังไงซิโคฟี่ แล้วจับ SOS โจะเขาให้หนึ่งที จริงๆจริงๆก่อนหน้านี้ผมจะใช้ไอ้นี่ใช่ไหม โคฟี่ใช่ไหมแต่ว่านี่ฮะ ใช้ Big E ก่อนแล้วกันนะ มา ไม่ได้ท่าอีกแล้วนะ คือถ้าใครเล่นดีๆ นี่ถือว่ามันก็โกงในระดับหนึ่งนะฮะสำหรับ Big E นะครับผม มา โดน เป็น Power Slam ฮะ แล้วก็ Boom Drop ฮะแม่ แล้วทิ้งศอกหนึ่งที เอาละกลายเป็นเรานี้เสียเปรียบนะ มาเคาน์เตอร์ครับ เวียง แล้วใส่เป็น Brainbuster Suplex ฮะ โจ๊ะเข้าให้หนึ่งที เหยียบฮะ มา เหยียบย่ำซ้ำเติม อ้าว เฮ้ย ชนะเฉย โอ้โห Big E บอกยังไม่ได้ใช้ Big Ending เลยฮะ โอ้โห ชนะเพื่อนรักซะแล้วนะครับผม ก็เอามากันให้ดู 3 แมตช์นะครับผม ถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของเรา NatKhammin Gaming กันด้วยนะครับ ก็ใครที่กำลังนะฮะ รอสุ่ม Bobby Lashley อยู่นะฮะ ก็ขอให้ได้กันทุกคนนะฮะ ซึ่งผมก็กำลังรออยู่เหมือนกันนะฮะ ส่วนใครที่มีกำลังซื้อนะ ก็สามารถที่จะซื้อกันได้นะครับ The Ultimate Warrior นั่นเอง มีขายแบบพรีเมียม 3 วันนะ ซึ่งผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่า คือพอหมดช่วงนี้แล้วจะมาเปิดอีกทีตอนไหนนะครับผม มาเดี๋ยวจะถือว่าคลิปอาจจะดูซ้ำซากจำเจไปหน่อยนะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่อง Legend กัน 1 กล่องแล้วกันนะครับผมเพื่อปิดท้ายในคลิปนี้นะฮะ ซึ่งในอัปเดต 1.6.2 บอกไว้ว่าสำหรับรางวัลนะสำหรับ re-rank ใหม่เนี่ย คือมันจะให้ตั้งแต่บรอนซ์นะฮะลีก 14 เนี่ยแหละ เพราะว่าถ้ารับตั้งแต่ลีก 1 ถึงลีก 13 มาเนี่ยคือก็รับแล้วรับเลยอะไรประมาณอย่างนี้นะครับผม ซึ่งตอนนี้ผมรอ re-rank นะ อยู่ที่ 4,400 นะครับ ก็เนี่ยคือพอลีก 14 ขึ้นไปเนี่ย มันก็จะให้ตัวมาเยอะขึ้น ให้ท่ามาเยอะขึ้นอะไรอย่างนี้นะฮะ ซึ่งพอ re-rank ไปเรื่อยๆ ก็จะได้ของเยอะขึ้นเรื่อยๆ เหมือนกันนะครับผม ประมาณนี้นะฮะ มาเดี๋ยวจะมาเปิดกล่อง Legend สักหนึ่งกล่องครับ ดูซิว่าเผื่อจะได้ตัวดีๆนะ จะได้ฮ้องฮอแกนมาอัปเกรดหรือเปล่า อันนี้โคตรหวังสูงเลยนะ <laughs> ถ้าหวังไม่สูงก็อาจจะได้ตัวแบบตัวธรรมดาทั่วไปนะ มาดูกันครับ Legend จะได้ตัวอะไร มาได้แค่2ฮะ คงไม่ใช่ Legend 2ตัวติดนะ Springboard Rana ฮะ และก็โรมันเรนอีกแล้วเหรอ โรมันเรนอีกแล้วเหรอ
What? What the fuck?
<laughs> โอ้โห นี่ผมจะได้อัปเกรดเป็นเวล 12 หรือยัง เอ้ยเวล 11 หรือยังเนี่ยสำหรับโรมันเรนนะ น่าจะยังนะ นี่ยังแค่เลเวล 10 อยู่เลยนะครับผมโรมันเรน Big Dog นะฮะ ก็อย่าลืมนะครับ คลิปนี้ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะครับ กด Subscribe ให้ติดตามให้กับช่องของผมด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบายจ้า
Yeah.